คุณลุงนะครับผมข้ามถนนนะครับผม ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม แนะนำตัวกันเป็นทางการอีกสักทีนะครับผมกับ อี พี ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับผม อยู่กับผมนะครับผมแซกจากช่อง สามสามแปดแปด Racing นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ประเทศหัวหินนะครับผม ก็มาอยู่ได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผม ก็ออกมาขี่เล่นสักหน่อยนะ พอหอมปากหอมคอนะครับผม ก็ไม่ได้ไปไหนไกลมากนะผมก็ขี่อยู่ใกล้ๆบ้านนั่นแหละครับ ก็มาให้ดูบรรยากาศบ้างนะครับผมหัวหินประเทศหัวหินนะครับผม ต่างประเทศนะครับผมนั่งเครื่องบินมาครับผม import มาจากตุรกีนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ครับผมพูดเล่น แถวบ้านผมก็มีรางรถไฟด้วยนะครับผม รางรถไฟนะครับผม มายังไม่เจอรถไฟสักทีเลยนะเห็นตาราง เดี๋ยวว่างๆจะพาไปดูทะเลนะครับผม ยังไม่ได้พาไปดูทะเลสักทีเลยนะตั้งแต่มาหัวหิน ฝั่งนี้ก็ไปทะเลได้นะครับผม แต่ซอยมันก็จะแคบๆหน่อยนะ ที่ผมมาถ่ายก็มาถ่ายอยู่แถวนี้แหละครับถ่ายรูป เดี๋ยวพาไปขี่เล่นสักหน่อยนึงนะวันนี้ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับผมอยู่แต่ในบ้าน ว่าจะเข้าไปในเมืองนะรอบนี้ลองไปขี่ในเมืองกันดูครับผม ทำไมเขาคล่อมเลนไปอย่างนั้น ช่วงดึกๆก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะครับถ้าเป็นแต่ก่อนนะ ช่วงนี้ก็โควิดก็เงียบๆนะครับผมร้านก็ปิดเยอะนะแล้วก็นั่งกินที่ร้านไม่ได้นะครับผม นี่เป็นโรงเรียนนะครับผมบ้านหนองแกนะ ก็พามาดูบรรยากาศนะครับผมหัวหิน โอ้โหแสงแดดมันช่างจ้าซะเหลือเกินนะครับผม อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณเดี๋ยวดูก่อนนะกี่โมง หกโมงสิบห้านาทีนะครับผม หกโมงสิบห้านาทีนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในเมืองกันนะครับผม ก็ว่าจะรีวิวรถอยู่นะครับรีวิวตัวเองอยู่แต่ก็ เดี๋ยวหา ตอนที่หาดมันเปิดก่อนนะครับหาวันที่หาดมันเปิดก่อนแล้วเดี๋ยวไปรีวิวตรงทะเลเลยนะ ใครอยากรู้อะไรนะเดี๋ยวจัดให้เต็มๆเลยนะครับผม นี่ก็มุ่งหน้าเข้าไปในเมืองนะครับผม ตัวเมืองหัวหินนะครับผม ก็โดนคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะนะครับทำไมขี่ลากเกียร์นะผมเพราะผมขี่รถไม่ค่อยเร็วนะผมก็เลยลากเกียร์นะ ก็นี่ครับกำลังพยายามปรับปรุงอยู่นะครับผม พยายามปรับปรุงขี่รถให้เปลี่ยนเกียร์อยู่นะตอนนี้ นี่ครับเป็นตัวเมืองครับผม หลายๆคนสงสัยนะครับผมว่ารถผมได้จูนมาหรือเปล่านะผมบอกตรงนี้เลยนะครับว่ายังไม่ได้จูนนะครับผมถ้าจูนประกันจะขาดนะครับผมก็เลยยังไม่ได้จูนนะครับ ก็ขี่เดิมๆนะเปลี่ยนแค่ท่อใบเดียว ถอดกระจกถอดท้ายนะครับผมก็แค่นั้นครับผม ท่อก็ทำมาอยู่ สองพัน บาทนะครับผมเอาปลายมาจากเพื่อนนะที่ขับ แซด แปดร้อย เดินแค่คอใหม่อย่างเดียวนะครับผม ก็พามาขี่ในตัวเมืองนะครับผมสักหน่อยหนึ่ง นี่ก็วัดหัวหินนะครับผม คุณยายห้ามถนนนะครับผมก็ต้องเบาหน่อยนะครับผมในเมือง เห็นพี่ตำรวจนั่งกินข้าวนะผมเสียวเกมจริงๆเลยนะ เดี๋ยวเราตรงไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับรถมาแล้วกันนะ บรรยากาศในเมืองหัวหินก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเย็นกว่านี้น่าจะรถติดอยู่นะผมคิดว่า เลี้ยวซ้ายเมื่อปลอดภัย น้องหันมามองเลยนะครับผมเมื่อกี้ <laughs> ถึงกับอุดหู <laughs> ตบหูเลยนะหูหนวกน้องไม่ใช่พี่หูหนูหูอื้อ ฝรั่งก็เยอะเยอะนะครับผมหัวหิน ผมก็ได้อยู่นี่อีกสักพักใหญ่ๆนะครับ ก็อาจจะได้ดูคลิปหัวหินอยู่บ่อยๆ โอ้ตรงนั้นมีน้องเล็กนะครับผมฟีโน่เราจอดอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเราจอดอยู่ตรงนี้นะครับผมใจเขาใจเรานะครับผม ผมพยายามจะไม่ขี่ใกล้นะครับ เด็กๆหรือ ยังไงอะ คนแก่หรืออะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่า ทำให้เขาตกใจได้นะครับผม วัยรุ่นคนโตก็ยังไม่เท่าไหร่นะผม เจอเด็กๆนี่ สงสารน้องนะครับผม เดี๋ยวน้องตกใจนะ ออกก็ต้องไปเบาๆก่อนแล้วเราค่อยขี่หนีไปให้ไกลๆนะผม เสียงจะได้ หายไปไวๆนะผม น้องจะได้ไม่กลัวนะ โอเค เหมือนน้องจะเลี้ยวซ้ายนะครับผม ไฟเลี้ยวก็ไม่เปิดนะครับผม โอ้โห เพิ่งจะมาเปิดตอนออกมาจนจะหมดคันอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรากลับรถนี่แหละครับ ก็พาก็มาดูบรรยากาศในเมืองเล็กๆน้อยๆนะครับผม เดี๋ยวไปลึกไปมันจะกลับลำบากนะครับผม มันจะกลับยากนะ คุณลุงนะผมข้ามถนนนะครับผม ในเมืองก็ต้อง safe safe หน่อยนะครับผมเพราะว่ารถเยอะนะครับผมแล้วก็ ประชากร ประเทศหัวหินก็ค่อนข้างเยอะนะครับผม โอ้โห พี่สาวปั่นจักรยานนะผมออกกำลังกายนะ เดี๋ยวเราก็ ขี่กลับดีกว่าแล้ววันนี้ก็มาพาดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะผมว่า สภาพเป็นอยู่ยังไงนะผมเฮ้ย หมีแพนด้าหลุดออกมาจากเชียงใหม่นะผม หมีแพนด้าหลุดออกมาจากเชียงใหม่ อันนี้เหมือนจะเป็นห้างนะผมก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่เคยมาสักที <laughs> เดี๋ยวเราขึ้นสะพานกันนะครับผมแล้วก็กลับบ้านเราดีกว่า เดี๋ยวเรากลับทางนี้นะครับผมตอนแรกเราออกมาจากซอยด้านล่างนะครับผมด้านล่างสะพานนะ ขากลับเรากลับบนสะพานนะครับผม ดันกันใหญ่เลยนะครับผมรถยนต์เมื่อกี้ ผมไม่อยากทำนิสัยไม่ดีโชว์เลยนะครับผม เราไม่จำเป็นต้องนิสัยดีกับคนที่นิสัยไม่ดีกับคนอื่นนะครับผม ในเมื่อทำนิสัยไม่ดีกับคนอื่นได้ก็ต้องยับต้องยอมรับให้ได้นะผมว่าในเมื่อมีคนอื่นทำนิสัยไม่ดีใส่นะครับผม ในเมื่อไปทำนิสัยไม่ดีใส่เขาก่อนนะครับผม ตัวเองก็ต้องรับให้ได้นะครับรับไม่ได้ก็ ไม่ใช่ลูกผู้ชายนะครับก็แค่นั้น แล้วจะมาใช้กำลังตบตีกันมันก็ไร้สาระนะครับผม นะก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับผมวันนี้ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับคลิปนี้จุ๊บๆ